นี่ไม่ใช่รถมือ 2 แต่คือรถใหม่เลขไมล์แค่ 33 กิโล ออกใหม่1,190,000แต่วันนี้ 800,000 กว่าๆมาดูกันทุกคน Mazda CX30 วันนี้ผมได้มาใหม่ มันคือรถใหม่ รถยังไม่ได้จด ยังไม่ได้ใช้ทะเบียนเลยนะทุกคน ไม่เคยผ่านมือใดมาก่อน มาดูตัวรถกันสีพิเศษด้วย อะไรนะ Platinum Quad อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคน มาดูตัวรถกันดูดิ เป็นไง พลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับ ดูภายในนะนี่ ดู โบโอ้โห หุ้มพลาสติก ดูตรงกลางดิ ตรงเป็นโนแบ็กอะไม่ได้แกะออกนี่ครับ คือรถใหม่เลย รถไม่มีผ่านมือใดนะครับทุกคน ดูเบาะด้านหลัง ผมอยากให้ดูความใหม่ และกลิ่นเนี่ยกลิ่นใหม่มาก เหมือนที่แบบผมได้กลิ่นเปิดประตูออกมาคือกลิ่นรถใหม่เลยนะครับ ยางปีใหม่ ยางปี 2023 และตัวนี้ได้ตัวท็อปสุดดูดิ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ เป็นรุ่นท็อปนะครับ ตัว SP เครื่อง 2,000 นะครับ รถบอดี้เดิมอยู่แล้ว การันตีจากทางร้านให้อยู่แล้วนะครับ เหตุผลที่ผมได้มานะครับ ต้องเรียกอย่างนี้ มาดูกัน เหตุผลที่ผมได้มาคือตรงนี้ รถมีตำหนิครับ ตอนขนส่งจากออกใหม่ มันไปตั้งขายในโชว์รูมรถใหม่ไม่ได้นะครับ ก็เลยได้มาเป็นรถมือสองที่ได้รถใหม่ขายในราคามือสองใครไม่ซีเรียสตำหนิตรงนี้นะ ผมเก็บงานให้ฟรี ลูกค้าไม่ได้ตำหนิตรงนี้กลับไปหรอกแต่ผมเก็บรายละเอียดให้นะครับ แต่คุณได้อะไรได้ราคามือสองดูตัวรถดิ ผมขอขึ้นหน่อยนะ โอ้โหดูดิ ดูเลขไมล์ดูเลขไมล์ชัดๆเลย เลขไมล์33 กิโล เฮ้ย โอ้โห คือมันใหม่อ่ะ เนี่ย ใครหารถอยู่นะ แล้วอยากได้รถที่คุ้มค่าที่สุด ประหยัดเงินที่สุด นี่แหละคือเสน่ห์ของรถมือสองออกใหม่เท่าไหร่ ออกใหม่1,190,000แต่วันนี้800,000 กว่า800,000 กว่า ประหยัดเงินไปเกือบ400,000ดูบอดี้เป็นไง บอดี้เดิมนะครับ คือรถมันไม่ได้ใช้ มันไม่เคยชนอยู่แล้วนี่ครับทุกคน วิ่ง 33 กิโลถ้าชนมาก็ไม่ต้องขายเลยครับ ปิดร้านไปเลยนี่ครับทุกคน นี่แหละ คือเสน่ห์ของรถมือสองนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้นะ มีมาแค่คันเดียวนะครับ ที่เป็นตัวท็อปอยู่ ถ้าสนใจรีบติดต่อไอ้เข้ามาคันนี้จองแค่ 99 บาท ราคานี้จบเลยนะ 859,000 บาท ประหยัดเงินไป 300,000 กว่าบาทครับ ได้รถเลขไมล์ 33 กิโลไปใช้งาน ถ้าสนใจรีบทักเข้ามาและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดติดตามให้หน่อย หรือใครอยากรู้รายละเอียดตรงซอกตรงมุมไหน คอมเมนต์มาเดี๋ยวไปทำคลิปให้ดู